พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นในความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา หากไม่คิดนั้นลำบาก หากยิ่งใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไป คือรักเธอ ก็วันนี้เธอมาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดา ว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคือคากับฐานะอย่างนี้ หากไม่คิดนั้นลำบาก หากยิ่งใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไม่ได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอ บ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันร้ายหากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไป เพื่อรักเธอ